นรชาติว่างไว้มาไล่สิ้น ทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา
ไหน บอสไปยืนใกล้ๆดิไป ไหนไหนบอส ไหนบอสทำดิ อาจารย์เออมาถ่ายวีดีโอลูก อาจารย์อันนี้นี่อันนี้นี่ตัวนี้นี่ ทำดิ <laughs> ใช่เออถูกด้วยถูกถูก
ครับแลกตังค์ที่ห้องกระจกติดกับร้านธูปเทียนได้เลยนะครับ มาด้วยกันรวมสตางค์ใส่ตู้ได้นะครับเชิญเลยนะ ครับ คุณป้าครับเลยครับร้อยครับ ครับ อันนี้4 ชุดครับเลือกได้เลยครับ4 ชุดครับเลือกได้เลยครับเลือกที่หลังจากได้ทานเลยนะครับ ครับเชิญเลยนะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียว ครับ คุณป้าร้อยเดียวได้เลยครับเลือกได้เลยนะครับขอตู้นะครับ ของพ่อที่ยังไม่มีราคาไม่อยู่นะครับร้อยเดียวครับร้อยเดียว มาอะไรก็ไม่อยู่นะครับมาพ่อให้ได้เลย ชุดร้อยเดียวครับได้เลยครับ ชุดไหว้ร้อยเดียวได้เลยครับ แล้วรวยครับไหว้แล้วเพลงทานแล้วรวยครับ ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
พอไหม พอไหม
มีขายแค่ปีใหม่กับตรุษจีนเท่านั้นนะครับ มีขายแค่ปีใหม่กับตรุษจีนนะครับเชิญเลยนะครับ
มีอะไร
ของเราไม่ได้เวียนนะครับเสร็จแล้วนำมาใส่ถุงกลับไปทานที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ข้าวสารที่ท่านได้ทำบุญวันนี้นะครับเดี๋ยวเราแจกทานนะครับ
พอไหม
ตอนนี้เราสั่งข้าวสารมาลงแล้วมาแล้วรวยครับ มีขายแค่ปีใหม่กับตรุษจีนนะครับสดใหม่ไม่ได้เวียนนะครับปักธูปและลาได้เลยนำมาใส่ถุงด้านนี้ได้เลยนะครับ100 เดียวครับ100 เดียวถาดละ100ครับเลือกได้เลยครับถาดละ100ครับ ครับเชิญได้เลยครับถาดละ100ครับ เลือกได้เลยนะครับถาดละ100ครับ หยิบได้เลยครับ ถาดละ100ครับเลือกได้เลยครับ คนละชุดก็ได้นะครับคนละชุดก็
เลย
ขอไข่ ขอไข่ก่อนขอก่อนขอมีความสุข ใช่ไหม ขอควายปะ
แล้วเหรอไหนดูซิหนูเขียนอะไรเดี๋ยวแม่ขอเขียนต่อ ขอให้โชคดีนะโอเค
ใส่ถุงได้เลยนะครับ
สองสาม
ของเราไม่ได้เวียนนะครับนำกลับไปทานเพื่อเป็นสิริมงคลครับโอนได้ครับเชิญได้เลยนะครับ
โอเค ไปใส่ลูก พอแล้วพอแล้วลูก
เลือกได้เลยนะครับ100 เดียวครับถาดละ 100ครับ
ไปแขวนไปแขวน
ถาดละ100เลือกได้เลยครับ
นู่นไปแขวนตรงนู้น
ของเราไม่ได้เวียนนะครับ
ไปแขวนตรงนู้นเลือกที่แขวนเลย เกี่ยวอะลูก ก็เอาไว้ไงเขาก็จะอวยพรให้เรา
เกี่ยวตะขอเขาเกี่ยวกันปะ เอายัง หนึ่งสองอึ๊บ เกี่ยว สาธุด้วยนะเสร็จแล้วเกี่ยวเข้าไปลึกๆดิเกี่ยวเข้าไปลึกๆ
สาธุด้วยลูก
เกี่ยวลงไปเลยเออ
<laughs> โอเค เย้ แล้วก็จบด้วยการนั่งกินกาแฟนะคะ โชว์ดิได้อะไรมาลูก บอตันโชว์สิครับ ได้อะไรมา ดาบ